แช่ขี้เพี้ยไว้ก่อนพี่น้องเลย แช่ขี้เพี้ยขมๆไว้ ใส่เกลือก่อนพี่น้องเลย ใส่เกลือไว้จักหน่อย พริกผงลงเลยนี่พี่น้องเลย ผงชูรสด้วยบาทนี่ เอาผงชูรสลง พอละลงหลายๆ วุ้นใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย น้ำปลาแดกลงจักหน้อย อ๋อ เอาดีลงวันนี้ โอ้ใส่ดีไปรอบนึงแล้วน้องเลย ข้าวคั่วลงพี่น้องเลย ตามสูตรมันนี่ข้าวคั่วมันใส่กับผัก นี่ผักชีต้นหอมนี่ นี่ อันนี้หอมแดงใส่ นี่ก็ใบมะกรูดด้วยนี่พี่น้องนะใบมะกรูดด้วยนี่ ใบมะกรูดลงไป เสร็จแล้วนี่เยอะเป้า คนพี่น้องบาด ซิมเบิง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับครัวเจ้าป่า ครัวเจ้าป่าสิพาพี่พาน้องกิน ก้อยงัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก้อยงัวขมๆเลยพี่น้องเอ้ยอย่างแซ่บเลยมื้อนี้ อัน ขออนุญาตบาดคำผู้เพิ่นบ่อน กินดิบกินหยังเด้อครับเด้อ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับผู้เพิ่นบ่กินนะครับ ก็ผู้เพิ่น <coughs> กินก็ <coughs> สู้ตายพี่น้องเลย <coughs> เอ้า ลองเบิ่งกันข้าวเหนียวฮ้อนๆเบิ่งดูพี่น้องข้าวเหนียวอุ่นดอก ลองดูพี่น้องเลย อุ่นข้าวเหนียวก็เต็มติ๊บเอาโลด โอ้ย ติดมือสำเด้อ ห้าวพริกหน่วยจักบาทเด้อพี่น้องเลย เลยก้อยขมๆ อ่ะเปีย พี่น้องเลย ขมตืมก่อน ใจดีเขาเอาหลายพี่น้องอันนี้ ต้องทัวกำ แรกว่าจะไปซื้อมาไว้ต่ำไม่พี่น้อง ไอ้พ่ออยู่ตลาด ต้องมองต้มด้วยพี่น้องเลย อันของเพิ่นเนี่ยเพิ่นขายต้มแซ่บพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วกัน พี่น้องเอ้ย เพิ่นขายต้มแซ่บเลยพี่น้อง แต่ว่า มาฮอด ครัวเจ้าป่าเนี่ยครัวเจ้าป่าเอาดีใส่แน่ พี่น้องเอ้ย ก็เลยเป็นต้มขม ขมอำลำพี่น้องเอ้ย เปื่อยดีดีพี่น้อง เข้าท่าอยู่ โอ้ยข้าวเหนียวอุ่นพี่น้องเอ้ยติดมือ พริกหน่วยจักเม็ดดู เจอตับมึงดู ได้ตับมาน้อยหน่อยตอนน้อยๆตับก็ได้ ก้อยกะขม ต้มกะขม ไปน้ำกัดอองรองพี่น้องเลย โอ้ย อันแซ่เพี้ยไว้เด้นี่พี่น้องเอ้ยทั้งแซ่เพี้ยแซ่ดีไว้ซะก่อน มันเวลามันนั่นมันนุ่มเข้าไปกันไปพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาแบบซ้อนตักเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ซ้อนตักคำใหญ่เลยนี่ โอ้ย เผ็ดบักพริกหน่วยก็ตื่มกันพี่น้องเอ้ย บักพริกขี้หนูหลังเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย จวดแฮงว่ะ เจอแต่ตับก็ได้ บ่ได้ก็เอาเนี่ยละ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ไม่แห้งพี่น้องเหรอ ขมลำต้มกันเลยพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งคำใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบล้นปากคือเบิ่งก่อนนะพี่น้อง ต้มแล้วก็เข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นต้มเอ็นแน่ ต้มมันปากหนามแน่ ต้มมันเนื้อเศษ แต่ว่าก็เป็นก้อนเนื้อก้อนหยังอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ ต้มก็บ่แพงพร้อมพี่น้อง ถุงนี้ก็ 50 บาทนึงดอก เข้าท่าของเราอยู่ แซ่บพี่น้องเอ้ย คันบ่มักแบบต้มแซ่บของเพิ่นก็เอามาปรุงเอาพี่น้อง อยากได้แบบขมๆ ก็มาใส่ดีเอา ต้มเพี้ยก็มาใส่เพี้ยเอา เมื่อเพิ่นต้มมาแบบใส่ข่าตะไคร้ซื่อๆ พี่น้องเนี่ย แซ่บของเราอยู่ บ่ฮู้จักนำเพิ่นดอก แต่ว่าไปซื้อเพิ่นซื่อๆ บ่ได้มีอันส่วนได้ส่วนเสียอหย่างส่วนโต <laughs> แซ่บของเราซื่อๆ <laughs> คันเจ้าของซื้อมาต้มเองเนี่ยมันสิได้กินบุ <laughs> ซื้อเพิ่นเอา เอาล่ะครับ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สมมาพาควรแล้ว ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้นะครับ สำหรับครัวเจ้าป่านะครับ สวัสดีครับ